สี่เนี่ยเจอไปตอนตีหนึ่งกว่าๆนิดๆยิงเข้ามาด้วย น่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็เป็นปืนแบบเจาะเกราะ น้องนักข่าวสายอาชญากรรมเนี่ยขึ้นไปดูบอกเจาะเกราะแน่พี่เพราะมันทำให้ปูนเนี่ยแตกกระจายเลยนะคะแล้วก็ห้องคุณปั๊บก็เสียหายไปแต่อันนั้นอันนั้นกระจกธรรมดาแต่ขนาดกระจกธรรมดานะคะชั้นสี่เนี่ยโดนเข้าไปเสียหายมาก
ค่ะ
ยิงกันในห้องออกอากาศระหว่างออกอากาศสรุปข่าวเที่ยงคืนหลายคนดู เอ เอส ทีวีเนี่ยตกใจพอสมควรเพราะว่า
ยกฟ้องคดีที่ อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นโจทยื่นฟ้อง
เป็นปืนที่ยิงทะลุเข้ามาเป็นปืนเสียงดัง
นายสนธิลิ้มทองกุลกรณีการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
คือนักข่าวของเราพี่วรรัตน์ภูษาทองหลายคนรู้จักพี่เขาอยู่กับ
และก็ขณะนี้นะครับ
ภาวะสงครามมานานมากพี่วอเนี่ยพอพี่วอกำลังจะออกไปประมาณตีหนึ่งเกือบตีสองแล้วต้องออกเวรพี่วอได้ยินเสียงระเบิดดังติดกันสองครั้งก็วิ่งออกไปดูนอกอาคารก็มีเสียงปืนดังต่อเนื่องกันอีก ห้าถึงสิบ นาทีคือนอกจากยิงระเบิดแล้วเนี่ยมันยิงปืนเจาะเกาะต่อเนื่องกันเกือบสิบนาทีพอเสียงปืนสงบลงก็ปรากฏว่าระหว่างที่พี่บาสกำลังพี่บาสรัฐวุฒิมิตรมากกำลังจัดรายการสรุปข่าวเที่ยงคืนนั่งจัดรายการอยู่เลยภาพข่าวที่ได้เห็นจะได้ยินเสียงระเบิดดังก่อนติดๆกันสองครั้งแล้วพี่บาสก็ลุกออกมาจาก ในสถานีสตูดิโอ ASTV News วันชั้นล่าง พอไปดูเนี่ยนะคะก็เป็นระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า น่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่ยิงทะลุเข้ามาจากฝั่งของสะพานพระรามแปด มีรายงานจากการตรวจสอบว่ามันน่าจะหนักถึงขนาดเอาเรือมาเพราะมันเคยยิงข้ามฟากมาแล้วไม่ถึงน่าจะเป็นเอาเรือเนี่ยวิ่งเร็วเข้ามาแล้วก็ยิงทะลุกระจกเข้ามาที่สตูดิโอของ ASTV News วัน ผู้ดำเนินรายการพี่บาสเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยนะคะเพราะว่าถูก สะเก็ดที่เป็นกระจกกระเด็นโดนง่ามนิ้วแล้วก็มีเลือดไหลแล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่ช่วงแขนนิดหน่อยแต่ก็สอบถามแล้วก็ไม่เป็นอะไรมากพี่บาสนะตัวพี่บาสบอกว่าพี่บาสไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ว่าหลายคนนะต้องตกใจมากเพราะว่า นี่คือการ ใช้คำนี้ได้ คุกคามสื่อได้ไหมเอ๊ะ หรือว่าสื่อเขาไม่นับเราว่าเราถูกคุกคามรัฐวุฒิมิตรมากคือนักข่าวนานนะคะพี่บาสคือนักข่าวสายการเมืองนานมากทำข่าวทำเนียบทำข่าวอยู่ตั้งแต่ไทยสกายมาจนวันนี้ แกก็อยู่ในสตู ASTV News วัน เพื่อนสื่อหลายคนอาจจะไม่นับว่าแกเป็นสื่อแล้วก็ได้ถูกยิงระหว่างอ่านข่าวเนี่ยอาจจะไม่มีใครรู้สึกว่า ก็ไม่นี่ไม่ได้ถูกคุกคามข่มขู่นี่นาก็เมื่อวานนี้นะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นที่ ASTV News วัน และสัญญาณก็ถูกตัดไประยะหนึ่งหลายคนแสดงความเป็นห่วงมากนะคะ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาตรวจสอบดูในเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยไปควบคุมตัวพรชัยสงวนพงศ์สงวนพงศ์พรชัยสงวนพงศ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีกว่าๆไปสอบถามตอนแรกนึกว่าเอ่อ เป็นเหมือน
พี่จะเข้าดูในสตูไหมครับ
รักษาความปลอดภัยของเราเองแต่ว่าออกเวรแล้วแล้ววิ่งกลับมาดูเหตุการณ์ ก็ปรากฏว่าจับใครไม่ได้เลย
คือมันยิงขณะที่เราอ่านข่าวอ่ะ
ยิงเลยค่ะ
มันยิงตอนที่เราอ่านข่าวนะพี่
นั่งเงี้ย
สมาคมนักสื่อสารมวลชนจะว่ายังไงในเช้าวันนี้ สมาคมนักข่าวจะว่ายังไง มันยิงคนขณะอ่านข่าว
วันนี้ วันนี้ศาลอาญานะครับได้มีการยกฟ้อง
เพราะเป็นห้องเดียวที่เปิดไฟ
ใช่ค่ะ
คดีที่
เนื่องจากนั้นเราปิดหมด
อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นโจทยื่นฟ้อง
เราปิดไฟหมดทั้งตึก
นายสนธิ ลิ้มทองกุลกรณีการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
เพื่อความปลอดภัย แล้วมันยิงในขณะที่สื่อมวลชนกำลังทำงาน
แล้วก็ขณะนี้นะครับ
พี่ขอโทษนะคะที่ฉนวนกาซาก็ยังไม่ทำงานขนาดนี้เลยเนี่ยดูสิ
เห็นไหม ลุกจากโต๊ะอ่ะกระทันหันอ่ะ
เห็นไหม ลุกจากโต๊ะเก้าอี้หมุนเลยพี่
ทะลุฉากออกมาเลยอ่ะ
เหลือแต่เก้าอี้ทะลุฉากเชิงทะลุหมดเลย มันยิงคนขนาดอ่านข่าวแล้ววันนี้ สื่อมวลชนด้วยกันจะว่ายังไงคะ พี่น้องของเราจะว่ายังไง มันยิงคนขนาดอ่านข่าว โหแบบ เมื่อเช้ามาถึง
คือถ้า คือระยะเนี่ยถ้ามันถ้ามันถ้ามันเล็งอีกนิดนึงเนี่ยคือทะลุกลางหลังนะกลางหลังกับเก้าอี้เลยนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมพี่มันจะทะลุข้างหลังมาแล้วทะลุฉากออกมาฉากเราจะปิดข้างหลังกระจกไว้ และคือถ้าถ้าพลาดสมมุติว่า ถ้าเล็งถูกหรือว่าใช้คำว่าพลาดเนี่ยคือโดนกลางหลังพี่บาสนะ
เออ
อืม
คือเหลือเกินจริงๆแล้วนะคะ
เออ
ปาระเบิดใส่เราทุกวันก็ไม่มีใครโวยวายอะไร
อือ
ไม่มี มาที่ชวนไม่เห็นพูดเลย
ไม่เคยลง
หรือสมน้ำหน้ามัน
ไม่รู้
เนี่ยแหละถึงบอกว่าแหมพี่ พี่ก็ทำกับน้องเกินไป
ที่เป็นน้องเราก็ไม่รู้
เอ้ยเรานับ
แต่เรานับไง
เออเรานับเรานับนี่แหละก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเราในตีหนึ่งตีสองของวันนี้นะคะมันยิงขนาดคนอ่านข่าวอยู่แล้วจะทำยังไงต่อไป
ค่ะ
เราก็ไม่รู้แล้วไม่ว่าจะทำยังไงต่อไปมาดูนี้แล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้บ้าง
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะยังไงนะคะเราก็จะยังอยู่ด้วยกันนะพี่มาไม่ว่าจะยังไงแม้โวยวายโวยวายกันว่านี่มากองทัพไทยไม่ฉันทำอะไรเฉยๆให้ไปที่ไหนไปยืนตรงนั้นเฉยๆไว้ ไม่นั้นจะพูดยังไงว่าพี่น้องคะ โปรดจงไปรวมตัวกันที่สุวรรณภูมิเอ้ามันก็รู้หมดสิ แล้วไม่นั้นลุงสมศักดิ์จะบอกคนที่ดอนเมืองยังไงล่ะว่าพี่น้อง ไปรวมตัวกันที่สุวรรณภูมิไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแซะคน ออกไปกองทัพไทยก่อน ไปเหยียบกองทัพไทยก่อน เราไปอยู่ที่กองทัพไทยดอนเมืองมาอยู่กองทัพไทยแล้วให้พี่สุชาติศรีสัง เป็นการลวง ไม่ให้คนสนใจพี่อมร ที่จัดทัพล่วงหน้าไปที่สุวรรณภูมิ แล้วก็พี่สุชาติศรีสัง กับพี่สิริชัยไม้งามก็จะเอาพี่น้องดอนเมืองกับไทยคู่ฟ้ารวมกันแล้วไปสุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นพอเราตอนเราไปยึดแล้วเนี่ยเราจะมาประกาศว่าขอให้พี่น้องมาเจอกันที่สุวรรณภูมิไม่ทันการมันต้องพรึบ มันต้องพรึบหมด นั่นคือเหตุเกิด ทหารรู้ด้วยว่าก่อนเหยียบสุวรรณภูมิเหยียบหน้ากองทัพไทยไปก่อน แก้เซ็ง เป็นไงคะพี่ยุคขานคนเดียวที่มีความจัดจ้านในการวิเคราะห์มา
ซ้อมขอผ่านนะ
แกบอกกับเราตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเหน็บหนาว
หนาว
หนาวจริงค่ะ สุวรรณภูมิโคตรหนาวเลย
หนาว
ลมเย็นเจี๊ยบเลย ตอนนี้พี่น้องของเราซึ่งอายุมากแล้วนะคะ ดิฉันบอกกับคนที่นั่งดูอยู่ที่บ้านไม่ว่าใครจะรักเรามันไส้เราก็ตามที
อือหือ
พี่น้องประชาชนซึ่งไปทำงานเพื่อประเทศชาติเราอยากมีบ้านเมืองที่ดี พี่คะ นั่งร้อนดีกว่านั่งหนาว หนาวลำบาก เมื่อวานนี้เดินลงไปโอ้โหมันเย็นขนาดนี้เลยเนาะ
หนาว ว่าที่นี่เย็นแล้วนะที่นู่นหนาวกว่า
ทั้งวันนะของเราบ่ายๆยังร้อนนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ที่นู่นทั้งวันเลยนะคะ เย็นมากพี่ คนแก่ของเราก็เยอะ นั่งคูแบบ เย็นเหลือเกิน ก็ไม่รู้ว่ามันจะจบ มันยังพูดกับพี่ตัวกับพี่สำราญเลยว่า พี่ ยกประเทศให้มันไปเถอะ มันอยากได้นะก็ให้มันไป คนที่เขาไม่ออกมาช่วยเราเขาจะได้รู้ความจริงว่าสันดานของมันนั้นเลวแค่ไหน